ถ้าผมกลัวคนผมก็คงตายนานแล้วผมผมก็รีบเก็บเขาแน่นอน
อืม
คือคู่ผมอะใครพลาดใครก็หล่น แต่ถ้าความหล่นผมคิดว่าผมสามารถยืนอยู่ก่อนได้
ก็ชัดเจนแล้วนะครับ Rodtang Jitmuangnon นะครับก็บอกนะครับถ้าผมกลัวคนนี่ผมคงตายไปนานแล้วนะครับไฟนี้ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับเพราะการฟิตซ้อมอะไรนี่ก็ดีนะครับโดยรถถังนะครับก็บอกนะครับว่าพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นนักมวยนะครับที่เก่งมากๆนะครับในรูปแบบมวยไทยห้ายกนะครับเรียกได้ว่าเขาเก่งมานานนะครับก็แต่ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนี่ก็นวมเล็กนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับของแบบนี้นะครับใครโดนใครก็มีโอกาสหล่นเหมือนกันนะครับรถถังก็บอกนะครับว่าไฟนี้นะครับผมก็เก็บตัวฟิตซ้อมสองค่ายนะครับทั้งค่ายจิตเมืองนนท์และค่ายลูกซ้ายกองดินนะครับถือว่าการเตรียมตัวในไฟนี้นี่เรียกได้ว่าเตรียมตัวอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับส่วนเกมการชกจะออกมาเป็นอย่างไรนี่ก็ต้องรอแก้เกมบนเวทีนะครับส่วนตัวนะครับรถถังก็ยังมีความมั่นใจนะครับในความหนักความอึดและก็อาวุธของตนเองนะครับและก็มีลูกที่เด็ดที่ขาดนะครับที่พอจะปิดเกมซุปเปอร์เล็กได้เหมือนกันนะครับถ้าซุปเปอร์เล็กนี่มาแลกมาบวกกับรถถังนี่แน่นอนนะครับว่าทีต่อทีนี้รถถังก็มั่นใจในตัวเองนะครับว่าตัวเองน่าจะอึดกว่าทนกว่านะครับถ้าแลกทีต่อทีน่าจะ ทนไหวนะครับส่วนไฟนี้นะครับก็ต้องชกอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะรักษาเข็มขัดแชมป์โลกนี้ไว้ให้ได้นะครับที่สำคัญนะครับไฟนี้นะครับเป็นไฟสำคัญเป็นไฟแรกด้วยนะครับที่ได้รับค่าตัวสิบล้านบาทนะครับก็อยากจะชกนะครับให้ถูกใจคนดูนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะแพ้ชนะนะครับก็ต้องให้คนดูประทับใจนะครับสำหรับไฟนี้และรถถังก็ทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าหากพี่เขาเปิดช่องหรือมีจุดผิดพลาดหรือพลาดนิดพลาดหน่อยนี่รถถังนี่ก็มีโอกาสที่จะปิดเกมและก็ลุ้นโบนัสนะครับรถถังนี่เรียกได้ว่าไฟนี้นี่ถ้ามีจังหวะจริงๆนี่แกก็อยากปิดเกมให้สั้นนะครับมีจังหวะมีโอกาสนะครับคู่นี้นะครับบนเวทีก็ต้องใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับไม่มียั้งนะครับเพราะต่างคนนี่เรียกได้ว่าต่างอยากจะชนะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไฟนี้น่าจะสนุกดุเดือดแน่นอนนะครับและรถถังนะครับก็ฝากถึงพวกที่ชอบคอมเมนต์นะครับว่าเขาถอนแน่นอนนะครับเขากลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเขากลัวเขาคงตายไปนานแล้วนะครับเขากลัวเขาคงไม่มาชกมวยหรอกครับและไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะถอนนะครับเพราะค่าตัวตั้งสิบล้านนะครับถ้าชนะน็อกได้นี่รับโบนัสอีกหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับก็ถือว่าใครนะครับจะอยากจะถอนนะครับเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับรถถังก็บอกนะครับว่าไฟนี้ไม่มีถอนแน่นอนนะครับและแฟนมวยรอดูเลยนะครับว่าเขาจะมีทีเด็ดที่ขาดอะไรนะครับไปสู้กับซุปเปอร์เล็กนะครับแต่เขาอุบไว้แน่นอนนะครับว่ามีทีเด็ดแน่นอนนะครับแต่จะเป็นอะไรก็ต้องรอดูบนเวทีนะครับและไฟนี้นะครับเขาก็ย้ำนะครับว่าเขาไม่ได้มีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับแฟนมวยก็อย่าคิดว่าเขาโง่นะครับเขาไม่ได้เป็นมวยที่โง่นะครับเขาชกแต่ละไฟนี่บางไฟเขาก็เดินบางไฟเขาก็เล่นฝีมือนะครับฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าซุปเปอร์เล็กนะครับจะกินเขาได้ง่ายๆนะครับถ้าจะชนะเขานี่ อยากได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้ก็ต้องเอาเขาให้ตายนู่นแหละครับเขาถึงจะยอมนะครับถ้าเขาไม่ตายเขาไม่สลบคาบนเวทีนี่ซุปเปอร์เล็กก็อย่าหวังนะครับที่จะได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้ไปนะครับฉะนั้นนะครับแฟนมวยก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับรถถังซุปเปอร์เล็กนะครับเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับก็รอติดตามนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับชอบรถถังก็คอมเมนต์รถถังชอบซุปเปอร์เล็กก็เชียร์ซุปเปอร์เล็กแล้วครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับครบจบที่เดียวนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบที่เดียวฝากไว้ด้วยครับ